อะไรวะ
เรียวกระโดดลงไปในน้ำทำไมผมไม่เปียกครับ
แอเรียลการ์ตูน เชีย
แอเรียล
แอเรียลตัว
ผมขอตอบครับเพราะผมไม่ได้โดดไปครับ
ครับ
บางระมาดเย่เอเอบางระมาดเย่โอ้บางระมาด สวัสดีครับกลับมาพบกับพวกเราบางระมาด บางระมาดวู้ฮู้ วันนี้นะครับเกมที่ทุกคนรอคอยกลับมาอีกแล้วนั่นก็คือเกม
อะไรเหรอ
อยู่เฉยๆบ้างได้ไหมเราอ่ะ
โอเคอ่ะเกมอะไร
วันนี้เกมที่ทุกคนรอคอยก็มาแล้วครับคือเกมตอบได้ให้กิน แม้วันนี้ชัยวัฒน์ไม่ว่างนะครับพอเขาตัดงานไม่เสร็จ วันนี้เราก็ได้รับเกียรติมาจากชีบิวและจอเทพลีลาป๊อปน้อยบานามา
เอ้ ครบแล้วครบแล้ว
คนเขาอยากเห็นชีบิวเต้นอ่ะสอนเราเต้นนะเพลงหนึ่งได้ไหม
เอาอะไรดี
อะไรก็ได้รายการเรา
อ่าทุกหันอ่าหันหลัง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 ทุกคน
หันหลัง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 
อ่ะ twerk นะ
จะ twerk นะ
ไปเด้ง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 
เด้งเด้ง เด้งเด้ง เด้ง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 
อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
อะไร ไอ้
รายการโคตรสเปซสปะ
อ่ะ ก่อนเราเล่นนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกติกาเกมนี้ก่อนเลย
กติกาตอบได้ให้กินวันนี้ง่ายมาก วันนี้เราจะไม่แบ่งทีม แข่งเดี่ยวเท่านั้น โดยจะมีปูและอุปกรณ์เสริมวางไว้ตรงหน้า ใครยืนตรงไหนก็ได้อันนั้นไป ใครรู้คำตอบให้เดินออกมาแล้วพูดว่า ผมขอตอบครับ ถ้าตอบถูกก็ได้กินไปเลย
ใครยืนตำแหน่งไหนก็ได้นั้นเลย
เรามีสิทธิ์แลกหนึ่งครั้งเอาป่ะ
แลกได้มันต้องแลกกันละจุดเนี้ย
เออได้ได้เอาสิ
ผมขอแลกก่อนแลกกับหอยก้า
แล้วผมก็ขอแลก
แลกกลับได้แลกกลับได้นี่
แลกกลับอ่ะแลก
ชีบิวอะฮะ
แลกดีกว่า
แลกอะ
อ่า
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ของอะไรก็ได้
พักก่อนนะ
โอเคแลกกับพี่
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ของนัดอ่ะ
โอเคผมไม่แลกครับ
เออ
เฮ้ย คนดีอ่ะคนดี
โชว์ให้เขาเห็น
โอเคทุกคนได้ของอะไรแล้วครับเราไปเริ่มคำถามแรก
บอกก่อนว่าคำถามวันนี้จะเกี่ยวกับสัตว์ทะเลทั้งหมด
อ๋อ
อุ้
อ๋อ
ย
เลยเรื่องทะเลง่ายเลย
ทุกอย่างที่เกี่ยวกับทะเล ที่เกี่ยวกับซีฟู้ด
คือวันนี้ปูเนี่ยเขาส่งมาให้ไม่ใช่ส่งมาให้เรา
ผมให้ใคร
ส่งมาให้พี่เวง
อ๋อ
แต่พี่เวงเขาไม่กล้าทำไงเพราะว่าตอนนั้นเขาส่งมาเป็นแบบดิ้น
ปูเป็นเป็น
ใช่พี่เวงก็เลยเอามาให้เราทำคลิป
ปูดิน อ่า
เราแบ่งปูไปเลยนะบิวนัทหมีกล้า
ทุกอย่าง นี้
โอเคพร้อมไหมคะ
พร้อมมาก
พร้อมครับ
คำถามแรกปูอะไรร้องเพลงเพราะ
ปูขอตอบครับปูพงศิษฐ์ครับ
ครับ ถูกต้อง
โอ้ย
พร้อมยังไม่จับเวลา
ยังยังยัง
สามสองหนึ่งเริ่ม
การแกะปูเนี่ยมันทำไงถึงจะถูกครับกล้าโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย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 ของจริงว่ะ
อย่างนี้ อย่างนี้คือแกะเป็นไหมฮะ
แกะได้ครับอย่างนี้ถูกถูกนะครับแต่ว่า
อ้าว เป็นไงครับกับห้าวินาทีรู้สึกว่ามันเยอะไหม
ผมว่ามันน้อยไปนะครับ อย่างน้อยปูผมก็ได้ทำการแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อ่าอย่างแรกได้แกะแล้ว
คำถามนี้ง่ายมาก
โอเค
ปลาอะไร ปากเล็กที่สุด
อันนี้มันเป็นการเล่นค
อ่ะปลาอะไรปากเล็กที่สุด
ผมขอตอบครับปลาทู
ไม่ใช่
ขอตอบครับปลาจิ๋ว
เพียง ไม่ใช่แต่ประมาณนั้นประมาณนั้นใกล้แล้ว
ขอตอบค่ะไป
ไม่ใช่
ไอ้กล้ามึงตอบบ้างงี้
ำก็กำลังคิดอยู่ว่า
ขอตอบค่ะปลาบู ถูกไหม
ถูกค่ะ
โอ้ย
พร้อมไหมบิว
พร้อมค่ะ
สามสองหนึ่งเริ่ม
สงสัยได้เอากลับไปกินที่บ้าน
โอ้ย เฮ้ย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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อ้ายถือว่าประสบความสำเร็จนะถือว่าแกะกระดองมันได้แล้ว
ใช่ใช่เลยใช่นี่นะเขาเรียกว่าใช้ของที่มีประโยชน์
ใช่
มึงสองคนยังเหมือนเดิมอยู่เลยนะ
ก็กูตอบไม่ได้เลยไง
ที่บ้าน
เออ
คำถามข้อต่อไปคล้ายๆเมื่อกี้ปลาอะไรปากกว้าง
ครับ
ผมขอตอบครับปลากระป๋องเปิดฝา
ไม่ใช่
เป็นไงล่ะปะ
เราต้องตอบครับ
ขอลงมา
ไม่ได้
อุ้ยขอตอบค่ะ
รู้เลย
ปลาร้า
ถูกต้อง
มา
สามสองหนึ่งไป
อุ้ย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 เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าคนฉลาดเขาแกะแบบพวกขามังกร
ตอบได้ให้แกะนะครับ
ตอบได้ให้แกะจะไม่ใช่รายการตอบได้ให้กินเป็นรายการ
ตอบได้ให้แกะครับ
เพราะตอนนี้คือไม่มีใครได้กินเลยครับเพราะว่าแกะอย่างเดียวตอนนี้
ยังแกะกันอยู่นะคะ
คำถามข้อต่อไปหอยอะไรที่สงสัย
ผมครับผมตอบครับหอยเป๋าฮื้อ
ถูกต้อง
โอ้ยเฮียกูไม่เราไม่ได้แดกหรอกกล้าที่เด็ก
เออใช่เราสองคนนะเหมือน
คือเลย
สาม
ครั้งที่แล้วเลย
เออ
สองหนึ่งไป
เราก็ตอบไม่ได้
ใช่ครั้งที่แล้วก็ตอบไม่ได้ไม่มีจินตนาการนะคำถาม
กินเลยกินเลย
เฮ้ยไอ้
อุ้ย
เป็นไงรสชาติปู
หวานเนี่ย
หวานหอมอร่อย
อยากชิมรสความอร่อยบ้างจังเลย
เออนั่นน่ะสิต้องตอบได้แล้วล่ะอย่างเงี้ย
ใช่
ปูสองคนนี้ยังหน้าตาเหมือนเดิมอยู่เลยอ่ะ
คำถามนี้มีช้อยให้
เอาละเอาละ
ชื่อร้านปูเนี่ยที่ส่งมาให้เรากินเนี่ยชื่อว่าร้านอะไร
อืม
หนึ่ง
อ๋อใส่เอฟเฟกต์ให้ด้วย
ยามนมฟาร์ม
ดึง
นี่ ยามานม
สองยมนาฟาร์ม
ดึงอุ้ยน่าสนใจนะนี่น่าสนใจ
สามมานายมฟาร์ม
ดึง
สี่นามายมฟาร์ม
เฮ้ยดึงขอตอบครับ
ครับ
ข้อสองครับยมนาฟาร์มครับ
ถูกต้อง
เฮ้ย กล้ารู้ได้ไงวะ
สามสามสองหนึ่งเริ่ม
มึงรู้ไหมว่าการแกะปูที่ดีนั้นล่ะเราจะต้องใช้การที่ค่อนข้างที่
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้
เฮ้ยกล้าแกะ
เขาผ่าครึ่ง
กล้าแกะเป็นนี่ว่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูยังไม่ได้แกะเลย
คำถามนี้ถ้าคุณชอบกินปูคุณต้องรู้ว่าปูที่อร่อยเนี่ยมาจากจังหวัดอะไรคำถามมีอยู่ว่าปูร้านยมนาเนี่ยมาจากจังหวัดอะไร
เขาตอบครับปูรันยมนานี่เขาน่าจะเป็นของขึ้นชื่อแหล่งปูที่ดีที่สุดเนื้อปูที่หวานที่สุดก็คือน่าจะเป็นสุราษฎร์ธานี
ถูกต้องสามสองหนึ่งเริ่ม
รู้ไหมการแกะปูที่ถูกต้องนั้น
อุ้ย เออ ไม่ได้กิน
อย่างน้อยผมมาแล้วเนื้อผมมาแล้ว
น้ำก็มาแล้ว
ลำบากมันไปหมด
เหมือนกระเบื้องแตกเลย
ปกติชอบกินหมึกไหมคะ
ชอบครับ
หมึกเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคะ
เขาตอบครับ เป็นผู้ชายครับเพราะว่ามีหนวด
สามสองหนึ่งไป
ว่าเราหลบก่อนดีกว่า ก่อนดีกว่า ตายแล้วมั้ง ว่าเราหลบก่อนดีกว่าวะ
หมดเวลาค่ะ
เอ๊ะอดกินแกะแบบไอ้กล้าน่าสนใจนะแต่ไม่รู้จะได้แดก
ผ่าครึ่ง
เฮ้ยผมรู้ผมมีขั้นตอนต่อไปแล้ว
มา
คำถามข้อต่อไปอาหารทะเลอะไรกินแล้วปลอดภัยที่สุด
เชื่อเหรอวะ
ออย
อาหารร้านยมนาฟาร์มครับ
ผิดค่ะ
แต่ก็ก็ปลอดภัย
ปลอดภัยร้านนี้ปลอดภัย
ถ้าอาหารที่ดีเนี่ยต้องผ่านมาตรฐานอะไรคะ
ออยไง
เฮ้ย ขอตอบครับ
ครับ
หอยครับเพราะว่ามีออย
ถูกต้อง
บอย
มันมันซับซ้อนนะคะ
สามสองหนึ่งเริ่ม
เฮ้ยเขาเขาเขาซัดด้วยว่ะยังหรอกกูว่ายังหรอกหมดเวลาว่ะ
อืม
คำเดียว
อืมโอ้ยหวานมากยังหวานอยู่เลยถือว่าเป็นปูที่สดเยี่ย
คำถามนี้ค่ะ
อยากกิน
กล้ามึงไปนานแล้วนะ
ง่ายมากปลาอะไรสองตัวยี่สิบ
ขอตอบครับ ปลาตัวละสิบบาทสองตัวครับ
ถูกต้อง ยัง
ยังยังยัง
มึงเตรียมตัวอย่างนี้มึงแกะมากินเลยดีกว่า
สามสองหนึ่ง
ก้าปกตินี่ระนองเขามีปูปะปูปูปูเป็นยังไงปู
ปูกล้าแล้ว
ปูปูระนองเป็นยังไง
ไม่ใช่อุปกรณ์
แม่งเอ้ยไอ้คนนี้
ไม่ใช่อุปกรณ์
มันออกแล้วนั่นน่ะเห็นไหมนั่นน่ะคลิกจิ้มเขากินเลยออกแล้ว
กล้าที่คุณเคยกับปูเพราะว่าบ้านอยู่ทะเลไง
ใช่อยู่ระนองแล้วแฟนอยู่ระนองปะ
ไม่อยู่
อยู่ไหน
อยู่ตลาด
อยู่ในใจอะไรอย่างงี้ก็ว่าไป
อยู่ตลาดเฉยเลยอ่ะงงไปหมด
มีคำถามโบนัสไหมครับแบบว่าสิบวิหรือสิบห้าวิ
คำถามนี้เลยแล้วกัน
อ่า
ใครตอบได้ให้สิบวิ
เอ้ย
แอเรียลรู้จักไหม
รู้จักครับ
อะไรวะ
แอเรียล
แอเรียลการ์ตูน
ลงไปในน้ำทำไมผมไม่เปียกครับ
เชีย
แอเรียล
แอเรียล
ผมขอตอบครับ
ครับ
เพราะผมไม่ได้โดดไปครับ
ออกแล้วผมว่า
สาม สองหนึ่งไป
อุ้ยสิบวิแน่
สิบวิสิบวิต้องได้กินอ่ะอะ
ห้าสี่สามสอง
โอ้ย
หนึ่ง
มาต่อไปละ
อ๋อ อ๋อคือจัดตอนนี้จัดแจงแล้ว
มาต่อไปกินเลยไม่เคยแกะปูเองเลยอ่ะ
คิดถึงใครคิดถึงใครตอนนี้
คิดถึงแม่กับเมีย
แถมแถมข้อต่อไปให้สิบวิอีก
ครับ
ปูมีกี่ขา
เขาตอบครับ
ครับ
มีแปดขาครับ
ผิด
ไม่ใช่เหรอ
ขอตอบครับหกขาครับ
ผิด
อุ้ย
ปูมีกี่ขา
มันต้องไม่ใช่ปูธรรมดาแน่นอน
ใช่
ปูเนี่ยแหละปูทั่วไปมีกี่ขา
พี่ปูมีกี่ขาวะ
ขอตอบครับสิบขาครับ
ครับ ถูกต้อง
สิบได้ยังไงอ่ะ
ไปเลยฮะ ผมจะให้เวลานี้กับน้องบิว
เอ้ย
ปูมีสิบขา
อุ้ย
เวลาน้องบิวนะฮะ
เดี๋ยวอ่ะกูยังงงเลยปูมีสิบขา
นับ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 โชว์หน่อย
นี่หนึ่งสองข้างละสามหกแล้วตรงนี้อีกเจ็ดแปดนี่อีก
ต้อง
กล้ามเขาเรียก
อ๋อกล้ามก็นับเป็นขาเหรอ
ผมให้เวลานี้กับน้องบิวเพราะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
เชิญเลยครับเพราะว่าน้องบิวอุตส่าห์เสียสละเวลามาให้ดูทิก
มา ได้
สามสองหนึ่งไป
อุ้ย
อุ้ยเขาเริ่มง่ายแล้ว
เฮ้ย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 
พอถึงขั้นการตัดเขาเฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยเอาว่ะเหี้ย
ว่าหมดคนแรกแจกแล้วแจกแล้วอ๋อยี่ขอแวะ
สอง หนึ่ง
ไหนๆก็ไหนๆขอแวะสักหนึ่งคำ
อ่าถือว่ายังได้
รสชาติเป็นไงบ้าง
มันหวานนะมันยังฉ่ำอยู่เลยเออ
หวานอยู่ใช่ไหมยังทำ
ต่อไปกูจะตีกาม
กามปู
กาม
ไม่เล่นอ่ะไม่กล้าเล่นอ่ะต้องกล้าเล่นแล้ว
ตีกามเสร็จแล้วจะได้กินละ
กินปู
อ่า
เล่นทุกดอกเลย
เอาเอา
โอเคครับต่อไปครับ
คำถามข้อต่อไปปลาอะไรไม่มีสัมมาคารวะไม่มี
ขอตอบครับ
ครับผม
ปลาทองครับ
ไม่ใช่ครับ
ขอตอบค่ะปะครับ
ไม่ใช่ค่ะนั่น
เอาไม่ใช่นั่นต้องมีไอเชียชิบหายแล้ว
ไม่มีไม่มีสัมมาคารวะ
คำตอบครับ
ผมครับ
ปลาตายครับ
เฮ้ยผมขอรู้ผมรู้แล้วผมรู้แล้วผมขอตอบครับผิดไหมไหม
อันนั้นถูก ตายเพราะอะไร
ผมมันไม่ไหวครับ
ถูกอ้าวเรียกมา
เขาผิดนะเขาผิดนะ
เอา คนละครึ่งมา
อ่าคนละครึ่ง
เอางี้
คนละ สองจุดห้า
สองจุดห้า
เอางี้ให้สิบวิแต่ว่า
เป็นโยคะเลยเป็นโยคะอย่างเงี้ย
โมคะ
สิบวิแต่แย่งกันเอง
ได้ผมห้าวิพี่ห้าวิ
อ่ะ
สามสองหนึ่งเริ่ม
ไป
อืมอืมอืมได้ได้ได้นะได้
แตกแล้วแตกแล้วต่อไปกูกินละ
ไอ้เหี้ยโคตรแข็ง
นึกว่าใครซ่อมประตู
หมดเวลา
เอาดูครับดูต่อไปผมจะกินแล้วนะครับมือล้วนๆต่อไป
ต่อไปนะครับคำถามแต่ละคำถามจะได้เวลากินสิบวิเอาหน่อยกล้าเอาหน่อย
กุ้งอะไรชอบวันตรุษจีน
ผมก็ได้ไปอะไรอะไร
ผมตอบ ไอ้กล้ากล้ากล้าไอ้กล้าบ้างกล้าบ้างกล้าบ้าง
ทุ่งแช่ทุ่งแช่
ลุงแช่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 
สาม สองหนึ่งเริ่ม
กล้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียโอ้ยโอ้
เยี่ยโอ้ยเยี่ย
อืมหวานหอมอร่อย
ปูยมมะนาวเป็นไง
อร่อยครับแข็งแต่ว่ากรอบกรอบกรอบ
กรอบ
กรอบมึงน่าจะกินเปลือกไปเมื่อกี้
กูเป็นคนแกะที่เยอะที่สุดแต่กูยังไม่ได้กิน แม่งเอ้ย
ปูอะไรชอบเล่นแรง
ขอตอบครับ
ครับ
ปูแม่
ไม่ใช่
เขาไม่ได้บอกว่าเสียงดังเลย
ปูอะไรชอบเล่นแรง
ตอบครับ
ชอบเล่นแรง
ปูแบ็คเฮดอ่ะ
ไม่ใช่ครับ
อุ้ย
ผมขอตอบครับปูหนีอีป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 ีเติร์ดเติร์ด
ถูก โอเค ยี่สิบวินะ
ผมขออนุญาตถอด
เราเฉลี่ยคนละห้าวิป่ะล่ะเอาป่ะล่ะ
ไม่เอา
ให้กล้าก็ได้สิบวิอ่ะ
ไม่ให้
ไม่เอาหรอกไม่เอาหรอกจากคนไร้น้ำใจ
เออคนไร้น้ำใจอ่ะ
โอ๊ยเจ็บจัง
ยี่สิบวิเฮียทำเฮียอะไรก็ได้แล้วแหละ
ลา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 
พี่แกะตรงนี้ออกมาดิมึงจะได้แบบเน้นๆเอาแบบสวยๆหน่อย
วันนั้นที่เราไปนั่นกันอะไอ้อะไรวะที่ทำในนั้น
ลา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 
ทีมนี้ตั้งดีๆเออ
ทำไมมันไวจังอะยังไม่ได้กินเลย
คำถามข้อสุดท้าย
ว้าว
ข้อนี้ใครที่ตอบได้จะได้ไปหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีเราสามารถเราร่วมกันจะปะล่ะเราจะได้แบ่งกัน
เราจะได้ดูกินแบบอร่อยอร่อยเพราะ
เออ
ช่วยกันตอบ
ได้
อะไรเอ่ยชื่ออยู่บนฟ้าตัวอยู่ในน้ำ
ขอตอบค่ะปลาดาวค่ะ เท่าไหร่นะ
หนึ่งนาทีไม่แต่เมื่อกี้นัดไม่ได้ให้เราดิวว่าไม่ต้องให้มันเราจะได้เป็นคนยี่สิบวิ
โอเค
โอเค
ได้
ลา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 
สามสองหนึ่งไป
ไปค่ะ
เวลาที่มึงอยู่ระยองเนี่ยนะตอนที่ตอนเด็กๆเนี่ยได้ไปในทะเลบ้างหรือเปล่านะอร่อยไหมล่ะฮะเจ้าล่ะฮะนะอร่อยไหมล่ะฮะทำไมไม่กินได้ดีๆเป็นไงร้านยมนาตอนนี้
อืม
อร่อยไหม
ยมนาฟาร์มไม่ได้มีดีแค่ปูทะเล แต่ยังมีทั้งกุ้งแม่น้ำมันเยิ้มหอยนางรมอวบอ้วนและปูทะเลไซส์ยักษ์ของสดใหม่วันต่อวันคุณภาพเน้นๆส่งตรงจากทะเลสุราษฎร์ให้อร่อยจูใจกันเลยทีเดียวเชียวโอนปุ๊บจับปั๊บส่งปุ๊บรับปั๊บกินปุ๊บกินปั๊บกินจุ๊บกินจิ๊บเทดื่มเทดื่มจึ้ม โอ้ยขอคิด
ทำไมมันดูอร่อยจังหวานไหม
ไอ้ก้าวไม่เงยหน้าเลยอะ
ปูภาษาอังกฤษอะไร ปูภาษา เป็นไงหวานหอมอร่อยไหม
เวลาที่ให้ไปเนี่ยคือคุ้มค่ามากเนื้อปูนี่ไม่ทำให้ผิดหวัง
มันจุยซี่นะ
ใช่ใช่
ฉ่ำ
ของดีน่าจะเป็นปูจากทะเลน้ำลึกประมาณสี่สิบห้าเมตร
ชีบิวอยากจะฝากอะไรไหมฮะ
ก็ฝากช่องบางระมาดแล้วก็ กดไลค์กด subscribe กดติดตามช่องบางระมาดด้วยนะคะ
ครับถ้าใครอยากให้ชีบิวเป็นบางระมาดคนที่ห้านะครับพิมพ์เข้ามาได้เลยครับผมและอย่าลืมให้พวกเรามุ่งสู่หนึ่งแสน subscriber
ภายในสองเดือน
บางระมาดเย่เย่
บางระมาดเอ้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 